พี่ใหญ่กลับเข้าค่ายแล้วครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่กลับมาจับเวลาเหมือนเดิมแล้วครับพี่ใหญ่
2,000 เวลาจะต่อยครับ
นี่ครับกำลังเทรนหมัด
นะ ปัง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  นะ เข้าไปใกล้ๆอย่าไปยืนห่างได้จะต่อยอ่ะ
ไอ้หมัดหนึ่งสองนี่ไปก่อน
ยิงหนึ่งสองปึ้งปึ้ง
นี่ครับช่วยกันเทรนหมัดครับ
เอากันสองวัน หมัดเนี่ย
ก้องธรณีทั้งสำราญศักดิ์ครับ
ลูกโขกก็ได้ลูกโขกเป็นโขกขวาก็ได้อันนี้เลย
เอาไปเฮดสองเขาเรียกเอาไปเฮด ให้มันโดนสันหมัดนะอย่าไปโดนแถวนี้เดี๋ยวหัก เนี่ยเวลาเราก้าวไปเนี่ย ใช้สันหมัด
คว่ำเลยคว่ำเลย คือคนเราเนี่ยทำไม่จำทำอะไรขึ้นไปมัน
ครับดูกุลา
ถ้าใกล้ตัวมันก็ไม่มีผล มันกระโดดส้นตีนไปนั่นแหละจำไว้ เราหมุนสองกระตุกไป
เวลาเราก้าวปั๊บเนี่ยเอ็งยืนนี่ไหมเวลาก้าวปั๊บเนี่ย ตะปูหมัดเลยนะส่งเลยปั้งตะปูปั๊บแล้วกลับที
เนี่ยไอ้นี่มันไปซ้อนไปอย่างเงี้ย
เข้าไปใกล้เวลาจะอัปคันนะ บอกไว้เดี๋ยวพวกผมฟันหัวทิ่ม บอกไว้ เนี่ยทุบไปเลยเนี่ยปั้ง มือบล็อกคิ้วไว้
ไอ้
เพิ่มมาสอง
อาจารย์
ปึ้งปึ้ง
อาจารย์ต่อยมวยไทยแตกอีกกี่ครั้ง
ฮะ
ต่อยมวยไทยไม่แตกไหม
หัวสองหน
ไม่ใช่ครับคิ้วโต
ไม่แตก
อันนี้ต่อยเบ็ดเสร็จมาแตก5
เนี่
เข็มเบ็ดเสร็จนะ
ยตรงนี้หนเลยตรงนี้
อ๋ อแตกที่หัวอันนี้ต่อยกันมวยเลยแล้วแตก 5 เข็ม
เย็บสองเข็ม สองเข็มสองเข็ม
5 เข็ม <laughs> เหมือนกัน
ของผมสองเข็ม
นี่อันนี
นะครับดูยอดมวยเขาคุยกัน
มี2 เข็มครั้งหนึ่ง3 เข็มครั้งหนึ่ง
นานๆเจอกันที
ไอ้เธอเกียรติ2 เข็ม แล้วก็ไข่ว่า2 เข็ม3 เข็ม
ผมฟันใครว่าแตกเย็บไปเข็ม5 เข็มอะ แล้วมันต่อยผมก็จะต่อยแหละนั่นไงเวียงสองโล บอกว่าเย็บไป5 เข็มกันผมก็ฟันเราอาจจะต่อยนี่มันมาชิดตัวนะเลยออกแม่งเลย
ฉันต่อยกับไอ้ก้าวหน้าสองเอสิงทันเนี่ย ทะลุ
ต่อยมันน่ะเหรอ
นี่ยาว
ต่อยหรือฟันมัน
อัปคัดเลย
อ๋อ
มันจะมาฟ้าตีแล้วปังปังเลยทะลุมาเลย
ออกไหม
ไม่น็อกคะแนนแต่ว่าบอบ
ผมแพ้มันผมแพ้คะแนนมัน
ช้ำ
ด้วยไงศอกมันก็ไปลงโดนคางเขาขึ้นมาน้ำลายเขาเมาเขาเดินงงเงงงง
นี่เต็มเลยชา
ไอ้นั่นถามโดนอะไรก็โดนศอกเราแล้วล้มไปเขาฟันเขาเกี่ยวขาเราเขาจับล้มไง
เต็มคอเลยเนี่ยเต็มเนี่ย นี่มันตัดขาเนี่ยปึ๊บไปก็ปึ้งเลย
มัน เขาไปนะ น้าลานเขายกขาเราก็ขวาดอย่างเงี้ยแล้วมันล้มไงเราก็ล้มไปด้วยไอ้เนี่ยแพ้ เขาขึ้นมาเขาเมา
แล้วนับป่ะครับการนับป่ะ
ไม่นับ
เกือบอ่ะ
แต่เราก็เอาเห็นเขาเมาเราก็ไม่ทำไง ก็
แต่วิชาเก่งนะลูกกวาดขาเนี่ยเก่ง
ก็เดิน
เก่งลูกกวาดขาเนี่ยเก่ง
เราเดินเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ตามแล้ว ชาตินี้อย่าลืมนะห้ามใช้ศอกนะ ไม่ลืมนะเอาแค่ลูกแพ้ชนะนะห้ามฟันศอกนะไม่ฟันหรอก เขาก็บอกก่อนเลยห้ามฟันศอก
เราต่อยกันคุยกันตลอดอ่ะ คุยกันตลอด
เดินเข้าน้ำเดี๋ยวก็มาแล้ว
ก็ก่อนจะต่อยกันนี่ก็ตั้งแต่นวมกันก่อนเนี่ยแต่นวมก่อนก็ค่อยเดินไปต่อยกันไง ไอเราก็เดินตลอดเลยมันอะไรของมันก็ ไปไอเราไปกับเราอยู่แล้ว
แกเหมือนไอเชียนเนี่ยต่อยไอเชียนอะ ไอเชียนอะชาติเดี๋ยวห้ามฟันศอกนะ แต่แม่งตุกติกแม่งแทงนะเตะนะลานเตะเนี่ยแม่งแทงเนี่ยเนาะไอเชียนแม่งแทงตายเนาะ
เดิน เนี่ยแทงกระจับเลยแล้วไอ้ฉันยับไปว่าน้องพวก แม่กรรมการเฮ้ยอย่าตีจับขอโทษนะพี่ลานขอโทษนะไอ้เหี้ยแม่กู แม่แทงพวก
ไอเชียนมันซ้ายไหมเราเตะขวาเนี่ยมันแทงเลยมันแทงแม่งแทงใต้เนาะ
กรรมการก็เห็นใช่ไหมกรรมการก็เห็นก็บอกว่าอย่าตีจับ
เชียนจะแทงเนี่ย
โทษนะพี่ลานโทษนะพี่ลานหน่อยเย็ดแม่กู
แล้วตอนหลังเราแก้มาต่อยกันมานะเราแก้
หน้าเขียวแล้วแทง
นาลาน ไอเชียนเขาต้องมีอย่างนี้นะ มันแทงมามันแทงก็ ชาติมันจะบังอย่างนี้ดิ ไอ้สัตว์กับมึง มันยกเนี่ยไอ้เชียนอะ แทงไง
มันต่อยอย่างเงี้ย
คนแทงกูตักเนี่ยโดนอาขามึงอย่าบังอย่างนี้ดิ
มันต่อยมวยมันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
นาลานต่อยไอ้เชียนกี่หน
สี่
สี่อะ
นอกได้ครั้งเดียว นอกนั้นแม่โดนแทงแต่กระจับ
ผมสาม
ไม่ใช่หรอก
ศึกมาศึก
ไม่ใช่หรอกไอ้เราลดน้ำหนัก
บวชที่แรกกูบวช9 วัน
ลดน้ำหนัก8 กิโล
บวช9 วัน บวชไปแล้วแม่งศึกแม่งไม่มีเลิกศึกดิ กดไปเดือนพอดีเลย น้ำหนักแม่งขึ้นไปต้องเท่าไหร่
ไอชิบหายแยบไปกระแทงพวกมาชิบหาย มีนั่นแหละไอ้ที่ลงไอ้ยูทูบเลยไอ้ที่เราฮุบซ้ายปั้งแม่งคุกกบเลยแม่งวิ่งมาโอ้ทะลาวิ่งมากอดเรา
แต่นาลานต่อยกับไอ้หำอะไอ้หำจะหล่นไม่หล่น
เมาแล้วไม่ล้นแล้ว
หล่นไม่หล่นแม่งก็คล้องแล้วคล้องแล้วก็ทุ่งนาลานก็เดิ
นี่ เฮ้ยไอ้ชาติมีลูกหนึ่งไงมันดั้งผมเลย
ม เออ
ต่อยชั่วแม่งวิ่งเลย อย่างนี้เลย
มือแม่งคล้องมือไม่เกี่ยวไว้ตลอดนะ
มัน ไม่เราดันมันหมดไงลดน้ำหนักไปยิ่งหมดยิ่งหมดไง ก็8 กิโลทุกเที่ยวนะต่อยเมาแล้วเมาอีกต่อยแล้วปิ้งแบบ
อยู่สนาม
คุบซ้ายปุ๊บอะไรโดนทุกหมัด
ก้องธรณี
เมาแล้วเมาอีก
ไฟสำนักสักอยู่
แล้วก็โตไวมาก
ก้องธรณีสำนักสักมันมีอ่ะในยูทูบอ่ะ
ไฟเสมอ
ก็ไฟไอ้ไรไฟเตะม้วนครั้งสุดท้ายเลยที่เตะม้วนเดียวจบอ่ะ
ไป มีไฟเสมอนะ ที่ไฟไม่ใช่ที่ไฟเสมอนะให้ออกอันนั้นแหละ
แล้วแต่ไฟที่คุณแพ้ผมไฟสุดท้ายเลยนะ
ไม่
ไม่มีมันมีไฟเสมอก่อน
มีไฟเสมอนั่นแหละ
เสมอก่อนแล้วมาต่อยกันอีก
ไอ้ที่เฮียทรงมอบทองไอ้หาเรารถภาพ
แม่งบอกคนละ 5 บาท
กราบให้อย่างดีเลยสร้อย
ไอ้เหี้ยตื่นเช้ามากูรอไปขายเลยเขาช่าง
รถ
เขาบอก 3 บาทด้วยไอ้เหี้ยแม่งบอกอ้าวเขาประกาศเลยมอบสำราญศักดิ์กับ
พอจะชกต้องใส่สร้อยตอนนั้น ทองไม่รู้ใครเอา
เขาเรียก
คนหน้าเก็บ
อากล้องกับนาลานนะ ธงชัยมอบทองให้คนละ5 บาท
คนละ5 บาทเสร็จเรารับก่อนนะ
แล้วครูให้ไอ้ชาติเอามึงเอาไปเลยทองอ่ะกูรอไปขายเลยถึงเช้าเลยนะร้านทองเปิดกูไปเลย ถามเท่าไหร่อ่ะ3 บาท อ้าวไหนบอกว่าผม5 บาทได้3 บาทไอ้เหี้ย
อันนี้เราใส่คออยู่ใช่ไหมเราจะชกมันจะชกมันก็ต้องถอดนี่ออกใช่ไหมพอสร้อยออกเราเก็บเราไปชกพอชกมาสร้อยกูไปไหนไม่รู้ใครเอา ใครเก็บ
โอ้
แล้วไม่ได้เลยนะ
ตายแล้วขโมยสร้อยด้วย
อ้าว ลุกไม่ได้เลยแชมป์มันลุกไม่ได้แล้วทุกอย่างอ่ะ
ก็หลอกล่อไปดิ
จนทุกวันนี้นะ
จริงทุกวันนี้ไม่ได้เลย
สมัยก่อนมันชอบแบบ
โอ้โห โหดที่ความก่อนนะเนี่ยต่อยไก่มาดอ่ะต่อยไก่มาดได้200,000นะได้เขาบอกว่าได้200,000ครั้งเดียวใช่ไหมทีนี้แบ่งคนละแสนไอ้เราหาเฮ้ย5
ขโมยเข็มขัดด้วยเลยร้าน
วันแล้วก็แล้วอาทิตย์แล้วก็แล้วไปขอเบิกตังค์ปั๊บกุมหำไปเลยไปขอเบิกตังค์อะไรมา10,000 กลับอีก3
เอาเลย
วัน 4 วันเนี่ยไปขอได้อีก30,000แล้วเกือบเนี่ย
เขาไม่ ให้มาทีเดียวเลยอะ
3 อาทิตย์
เบี้ยหัวแตกอย่างเงี้ย
ก็ทุกว่าก็ว่า
ไม่เหมือนครูนะ
ก็ไอ้แชมป์ก็3 อาทิตย์มั้งไปขอเบิกได้มาอีก 5-6 หมื่น
อย่างครูนี่ แกไปรับมาไอ้ชาติเขาให้มึงมาแสนนึงนะเอามึงไป50,000เงี้ยครูเขาบอกเลยแล้วเขาก็จ่าย มามึง250,000นะเขาก็แบ่งครึ่งแล้วเอามึงคนละมึง
แล้ว
175,000
ของร้านเขาเก็บหมดเลยเหรอ
ก็ลุงก็ได้ที่บอกอ่ะ
นักมวยสมัยก่อนถ้ามีอย่างครูแม่ง
เออเออเออยังเข้าใจอืม
มันมีกำลังใจต่อย อย่างพว
ค่ายอื่นโดน
กพี่นันพวกบังล้อไอ้ติ๋ม
ก็เนี่ยควายหมด
สองไฟแหละ มีต่อยเป็นสองไฟแหละก็ไฟสามรายการขึ้นอีกแค่ค่าตัวสองไฟยังไม่ได้เลยนักมวยแม่งถึงล้มเงินนะ
ก็
นั่นแหละ
เนี่ย
ล้มกันละเอียดหมด
เขา
อันนี้ไง
มันไม่ได้ตังค์
ไอเชีย
เออ
ไห
นไง
อย่างว่าค่าย
นจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วแม่งสองไฟแหละ
ไอเชียน
รายการไฟสามขึ้นเลยของเก่าได้หมด
เดี๋ยวเล่าให้นายฟังทีนะไอ้ตรงที่เราอยู่เสียสุขใช่ไหม
เลย
ไอ้เทาเฮา300,000เงินสดฉันไม่มีปัญญาซื้อได้อะก็เงินไม่รู้จะทะเลาะหัวหน้าตอนไหน แล้วก็ ผ่อน450,000เทาเฮา2 ชั้นนะ นี่ก็ยังคิดจะพูดอยู่ในใจทุกคนน่ะเงินสด300,000เงินผ่อน450,000เราไม่มีปัญญาจะเอาเพราะอะไรวะมันหลายอย่างไง ไม่รู้ว่ากูจะต้องทะเลาะหัวหน้าคณะตอนไหนจะได้เงินไหมอะไรไหมให้ไหมอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
มันอย่างนี้มันเบี้ยวหัวแตกนะ
พอ เฮียทรงพูดว่าเฮ้ย
ไม่ได้มาเป็นก้อนเนี่ย
พอเฮียทรงพูดออกที่ไอซีดีว่าไงอุ้ยสนองศักดิ์ไฟนี่220,000 230,000คุยแม่ก็กู
โอ้ย ได้ 50,000ยังไม่ถึง
ได้แต่ตัวเลขจริงๆก็กูได้ไม่กี่หมื่นไม่รู้ได้ไม่กี่หมื่นนะ
ก็ นั่นแหละไม่รู้ไงมัน
ต่อยทิ้งนะเอาไป10,000เอาไป20,000ไอ้เหี้ยก็เบี้ยวหัวแตก
นี่ เอ็งเปิดซีดีที่ต่อยไอเชียนอ่ะที่หัวโลนอยู่ศึกมาได้8 วันน่ะ8
ปีเตอร์
วันปุ๊บชกไอ้แชมป์ เขาบอกว่าตัว100,000ไอ้กูจัดงานบวชหมดก็เป็นแสนนะ ก็เฉลาด้วย2 คนพี่น้องไง พอบวชศึกมาปั๊บมาต่อยมันจะไอ้ โทรเลขตามแล้วนะชาติเลยถึงวัดเลยนะเป็นพระเหลืองๆอยู่โทรเลขมาปุ๊บ ไม่
ตัวเลขสอยอีสานนะ
ไม่
ก็ที่ผมชนะคุณคนหลังเนี่ยนะ แล้วผมก็ มีรายการขึ้นได้ต่อยไอ้ซุปเปอร์เล็กต่อยสามต่อย122
เออ
123นี่แหละ ไปดีกว่าไม่ต่อยอ่ะ เพราะขนาดต่อยนั่นลานรุ่นเดียวกันแม่งตื่นเช้าต้องไปฉีดยาไข้แดกเลยอ่ะ
จะตาย เออเออ
ขนาดต่อยนั่นลานชนะขาดเลยนะไม่ยังป่วยเลยไข้แดกอ่ะ
แม่ แม่งก็ต่อยแม่งก็ต่อยเด็กอีกไงแม่งต่อยเด็กอีกก็ตาย
แล้วตอนนั้นมันกำลังแรงขึ้นมานะไอ้หมัดรีโมทอ่ะ
เออ
ผมไม่เอาหนีไปญี่ปุ่นดีกว่า
มันจะไป มันจะเอามันอยู่ได้ไงอ่ะ
เนี่ย เขาไปญี่ปุ่น เขาอยู่โอซาก้า
โอซาก้าเออ
แล้วเขาเอามวยมาต่อยที่โตเกียว
เออ
แล้วก็โทรมาที่บ่อนเขาได้เบอร์มาจากใครเลยด้วย
เออไม่รู้เขา
ชาติเนี่ยผมมาเอามวยมาต่อยอยู่ต่อยสนามไหนเขาบอกโตเกียวโดม คนละโกเอ็นเดี๋ยวไปแล้วเราก็ไป มวยต่อยเสร็จแล้วก็
อันนี้บังคับจะใช้หนีไม่ได้
เราก็ไปรับเขามากินข้าว
เออ
ฝากงานให้เสร็จเลยอยู่กับบ่อนเรา
เออมัน
บอกนาลานยังไม่ได้แน่ๆเดือนน่ะยังไม่ได้กับ8-9 หมื่นนั่นน่ะ
เออรู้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 
แล้วเราก็ฝากงานแล้วเยปอเขาก็เชื่อใจเราไหมเขาก็รับไง แล้วเราชาติ ผม ไม่อยู่ดูไม่ได้เดี๋ยวนะทรงด่าไปกลัวอะไรเลิกมวย
เออ ของอะไรอะไรก็อยู่ในที่โอซาก้ามาเนี่ยกระเป๋ากระโปรงเสื้อผ้าอะไร
บอก ไม่ต้องเอาเดี๋ยวมาซื้อเอาใหม่เลยถูก
มา
อยู่บ่อนแม่งได้ติ๊บวันนั้น
เออรู้รู้รู้เข้าใจเข้าใจ
2-3 มังนะซื้อเสื้อผ้าซื้อเอาติ๊บซื้อค่าแรงวันละใบวันละใบ
มัน
เอาติ๊บใช้
มังละ2,000 กว่าบาทเองนะ 2,200เออ
2,200 2,200 2 หลึง
เออเออ
ก็ อยู่บ่อนเราก็สมัครใครก็เรียบร้อย เขากลัวธงชัยด่าเขาเดี๋ยวผมธงชัยมันด่าผมมัน
มันจะไปเสีย
ไม่ต้องไปกลัวหรอกผมยังไม่กลัวเลย
เขาก็ส่งเราไปไงกันมาปัญหาเนี่ยถ้าเราไปเองไม่มีปัญหาหรอก
พอกลับมา เขาบอกชาติกูเชื่อมึงก็ดีแล้ว
แต่
<laughs> บอกแล้วไม่กลัวเชื่ออะไรเขา
มันนั่นแห ไม่ถ้าพูดถึงว่าถ้าของมันมา
ถ้าอยู่กับผมนะโอ้ยมีเป็นล้านหลายล้าน
ใช่ใช่ใช่เข้าใจไอเราไม่ใช่คนเล่นด้วย
เราก็ผมก็ไม่เล่นไอ้เฮียแต่เงินเล่นชิบหายเลย ทำงานวันละมังเสียคืน20 กว่าใบ
เออเออ
ทำงานวันละใบเสียคืน20 กว่าใบแล้วมันจะมีจิตใจทำงานไหม
อ่า ใช่
ใช่ไหมแล้วแม่งอยู่19 ปีแม่งเสียไป50-60 ล้านอ่ะ โอ้
แล้วนั่นอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไปตายไปแล้ว
ฮะ
ตายไปแล้วกลับมาได้ไม่กี่ปีเป็นมะเร็งปอด
อ๋ออืมอืมมันอยู่ในชุมชนนะ
เหมือนไอ้เพียวระยะสุดท้ายก็ไปให้หมอตรวจระยะสุดท้ายเหมือนกันเดือนเดียวตายเลย
อ๋อ เฮ้ยเพียวไอ้เพียวมันอยู่มัน
ไอ้เพียววันนั้นผมไปเยี่ยมแกไปเนี่ยไป
เออไม่ได้ไปเยี่ยมมันขนาด
คุณนี่ กลับมาเดือนเดียวตายแหละ
อืม
มันคือมันไปตรวจมันเป็นระยะสุดท้ายแล้วไง
อืม นี่ก็วันที่มางานศพเปิ้ลไง
แม่ง